สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคน มื้อนี้เมนูยามเช้าของเฮานะคะ ข้าวเช้าเขาก็ยังบ่ทันได้กินเนาะค่ะ นะ เป็นตาแซ่บอ่อมไก่ข่อย สี่เมนูห้าเมนูเทื่อสิแล้วค่ะ ข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กิน เมนูสุดท้ายมื้อนี้เนาะ ยามมื้อเช้านี่อ่อมไก่ โทรศัพท์เจ้าอยู่ไส โทรไปหาหน่อยไหม ไม่เนี่ย ไลฟ์สดอยู่ <laughs> แค่ตีพี่น้องก็โทรมา ตอนข้อยไลฟ์สดพอดี ใส่เกลือนำจักหน่อยก่อน ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่เกลือเล็กน้อยก่อนนะคะ จักหน่อยก็สิใส่ผัก น้าป้อมซื้อหยังเหรอ พ่อค้าตลาดนัด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลื่นความ ขอบคุณหลายๆ นะคะ มื้อนี้เตือนใจมีเมนูยามเช้านะคะ มื้อวานนี่ก็เป็นยุ่งๆ ยากๆ บ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดหยังเลย น้าป้อม ท่านี้กำลังมา ไหม ยัง กำลังสิให้หมู่มาส่ง บอกอยู่ ไปไลฟ์สดเขาก็เลยบ่รับเครื่องน่ะ อ่ะ แค่นี้ละ มื้อนี้อาหารเช้าได้เมนูอ่อมไก่ค่ะ ข้าวพร้อม <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวว่าสิเอาให้เบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยเนาะค่ะ เมนูอ่อมไก่บ้านนะคะ มื้อนี้หอมห่วยๆ แล้ว สุกแล้วล่ะค่ะ พร้อมใส่ผักแล้ว ผักก็ได้มาแล้วสวนหนึ่งเนาะค่ะ ใส่ผักหลายๆ ใส่เกลือลงไปแล้ว บางหันนี่กำลังว่าสินี่กับผู้นั้นผู้นี้โทรมา เดี๋ยวซิมก่อน ซิมอีกก่อน เมนูอ่อมไก่บ้านรสแซ่บนะคะ ข้าวพร้อม โทรศัพท์ตกไปนำ บ่ตกดอกค่ะ อยู่ไกลเติบอยู่ เดี๋ยวจะใส่ผักนะคะ ใส่ผัก ใส่ดอกหอม แล้วก็กวางตุ้ง หรือว่าผักกาดดอกเนาะค่ะ ใส่หลายๆ ไปเลยนะ เฮ็ดเมนูยามมื้อเช้า อันนี้เมนูที่สามเลยค่ะ นี่เมนูแรกก็คั่วกุ้งฝอย คั่วกุ้งฝอยแล้ว แล้วก็มาตำเหนียวกุ้ง ตำเหนียวกุ้งแล้วก็มาอ่อมไก่นะคะ <laughs> เฮ็ดยามมื้อเช้าเมนูเทื่อเดียว พร้อมกินเลยฮอดแลงพุ้นละ บ่เฮ็ดหลายเทื่อเนาะ กินฮอดยามมื้อแลงไปเลยเมนูนี้ ใส่ผักเยอะๆ ผักเก็บสดๆ มา ว่าหั่นไปเอามาจากสวนพี่สาว ใส่หลาย ใส่ผักหลายๆ เมนูยามเช้าของเราอ่อมไก่บ้านรสแซ่บนะคะ โอ้ย ใส่ผักกะสวนหนึ่งนะคะ ไก่บ้านกะมันมันพุ้นนะ ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้ว ข้าวเหนียวพร้อมแล้ว เดี๋ยวรอให้ผักเพิ่นยุบซะก่อน ผักยุบซะก่อนเนาะค่ะ พี่ลื่นความกินข้าวแล้วบ่คะ กินข้าวเช้าแล้วบ่ มากินข้าวเช้านำเตือนใจเด้อ เดี๋ยวรอให้ผักยุบ อุ๊ เหลือเมนูที่สี่อีก อันนั้น ปิ้งไส้กรอก โอ้ย หลายเมนูค่ะ ยังบ่ทันได้ออกจากครัวอยู่ตั้งแต่เช้าพุ้นนะคะ แต่ลุกขึ้นพุ้นละ ยังบ่ทันได้ออกจากครัวอยู่ เดี๋ยวรอให้ผักยุบซะก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ย ข้อยจนจำจื่อแล้วบ่ได้ ซื่อหยังเหรอ <laughs> จำโปรไฟล์ได้อยู่จ้า จำซื่อบ่ได้ หัวใจกอดๆ ขอบคุณค่ะ บ่ได้หยิบ FC มา เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ให้ FC มาดูก่อน เพิ่นบ้านใหญ่เติบอยู่เนาะ นี่ไง ผมเอาชามมาแล้ว เดี๋ยวไปที่บ้าน โอเคค่ะ เอาชามใหญ่ๆ มาเลยนะคะ เพราะว่าแกงอ่อมไก่บ้านนี่หม้อใหญ่แฮงเนาะค่ะ ใส่ผักสวนหนึ่ง พี่เตือนใจ แม่น้องเล่ ทานข้าวเช้าด้วยกัน ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้านะคะ แม่น้องเล่ มื้อนี้จักแม่นยากหยัง ได้สี่เมนู ห้าเมนูแล้วล่ะ เมนูที่แรกก็คั่วกุ้งฝอย เมนูที่สองก็ตำเหนียวกุ้ง เมนูที่สามก็อ่อมไก่บ้าน เมนูที่สี่ก็ย่างไส้กรอก บ่ทันได้ออกจากครัวอยู่ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย โพดโพคักยังว่าค่ะ บ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยมื้อนี้ ก็เลยได้ไลฟ์สด อ่อมไก่แล้วนี่ก็คงจะกินข้าวเช้าแล้วล่ะ หิวข้าวแฮงล่ะ กาแฟก็บ่ทันได้กินนะคะ กาแฟร้อนก็บ่ได้กิน ลื่นความทักทายจากแม่น้องเลนะคะ ลื่นความทักทายจากแม่น้องเลนะคะ น้องมดโรสลิน <laughs> ข้อยจำโปรไฟล์เจ้าได้อยู่ แต่ว่าข้อยก็ลืมเนาะ ลืมชื่อลาว บ่ได้เห็นลาวโดน บ่ได้ขึ้นหน้าฟีด บ่ได้เห็นโดนเนาะค่ะ น้องมดโรสลินก็บ้านใหญ่คักใหญ่แน่นะคะ นะ อ่อมไก่ข่อย ปึ๊บ สิได้เติมน้ำอีกบ่จัก รู้สึกว่าน้ำจะน้อยเนาะ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ซะก่อน อ่อมไก่ ต้องใส่น้ำแล้ว น้ำบ่พอซดแน่นอน มีเสียง <laughs> ปิดเสียงเกือบบ่ทัน เสียงสะท้อน เสียงสะท้อน ปิดเสียงเกือบบ่ทันเนาะค่ะ ใส่จักหน่อย ใส่หลายโพดก็สิเป็นต้มเนาะ สิบ่แม่นอ่อม ใส่พอได้ซดจักหน่อยเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ น้องเร ทักทายจากอ้ายหรือพี่ลื่นความเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณที่แวะมากินข้าวเช้าด้วยกัน โอ้ย ผักเต็มหม้อนะคะ แนมสิบ่เห็นฮอดอันเนื้อไก่ เพราะว่าใส่บ่หลาย ใส่ผักหลายๆเอาเนาะค่ะ พออายุหลายมาก็กินผัก แต่น้อยๆนั่นเขี่ยถิ่มได้ผักนี่บ่กิน บ่แซ่บ เพิ่นว่า <laughs> คือกันกับลูกสาวข่อยบ่กินผัก ใส่หลายอร่อยหลาย <laughs> ซิมยามใดก็คือบ่นัวจักเทื่อแท้ ซิมใส่ไปใส่มาก็สิไอ้นี่เด้เนาะ สิเค็มซะล่ะ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้านัว ต้องใส่ปลาร้านำเนาะค่ะ เพื่อความเข้มข้น โอ้ย อ่อมไก่ข่อยผักเต็มหม้อเด้ ผักนี่ก็แซ่บแล้วล่ะนี่ ผักสดๆพุ้นนะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากมายเนาะค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ อ่อมไก่ ต้องเรียกว่าอ่อมผัก <laughs> แม่นอยู่ค่ะ <laughs> ถือว่าอ่อมผักก็ว่าได้เนาะค่ะ เพราะว่าใส่ผักหลายแฮง แนมคือบ่เห็นเนื้อฮอดเนื้อไก่ ใส่ผักหลายคัก ผักเป็นไร่แม่นค่ะ <laughs> ว่าสิเอาใส่อีกอยู่ดอก ก็คือสิโพดไปว่าซั่นเนาะ ก็เลยเอาส่ำนี้ซะก่อน เมนูอ่อมไก่แซ่บๆ ช้อปปี้ก็มา <laughs> เสียงสะท้อนเนาะค่ะ แจ้งเตือนหลายแฮงคัก โอ้ กำลังฟดแล้ว กำลังฟดแล้ว ใกล้สิพอกินแล้วนะคะ เพื่อนๆ ได้หยังเนาะ กินข้าว คือสิกินข้าวกันเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะค่ะ 4 โมงแล้ว ส่วนข่อยนี่ยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้า โอ้ เบิ่งผักพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พุ้นน่ะ ไก่บ้านก็มันมัน ตาแซ่บบ่ละเนาะบาดนี้ ย้านเบิดหม้ออยู่มื้อนี้ พุ้นน่ะ มันคักโพดโล ใส่เตาถ่านนี่ก็สิช้าแน่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ใส่เตาแก๊ส บ่มีเงินเติม ใส่เตาถ่านเอานี่ล่ะ ใช้เตาถ่านนะคะ เตือนใจก็จะไลฟ์สดไม่นานนะคะ ประมาณ 15 นาที เอา 15 นาทีเนาะค่ะเนาะ เติมถ่านก่อน เติมถ่านจักหน่อยก่อน ทัพพีข่อยเหี่ยบัดนี้ เอาตัวใหม่ <laughs> เอาตัวใหม่ <laughs> ฮอดทัพพีเหี่ย โอ้ย ไคอยู่หม้อบ่คว่ำ อ่อมไก่ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะค่ะ ไก่อ่อมไก่อ่อมไก่บ้านแซ่บๆ แซ่บๆ หอมห่วยๆ แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> ตะหลิวร่วง <laughs> เอาถ่าน ว่าหั่นนี่ โอ้ย ใส่จั่งใดก็คือบ่นัวแท้ เบิ่ง เติมเกลือจักหน่อยก่อน เติมไปเติมมากินบ่ได้ซะละเนาะ ใส่เกลือนี่ก็จะเพื่อความเข้มข้นนะคะ น่าจะได้แล้วล่ะ จะสุกแล้วล่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่แวะมา ขอบคุณมากมาย ขอบคุณพี่ลื่นความ ที่แวะมาพูดคุยทักทายเนาะค่ะ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ อย่าถืออย่าสา <laughs> กัน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ อีกประมาณ 2 นาทีเนาะค่ะ เตือนใจก็จะลงไลฟ์แล้ว จะฮอด 15 นาที ดันดันดัน ขอบคุณค่ะ ดวงตาเปิดเนาะ เอาให้ถึง 100 เตือนใจแต่เคยไลฟ์มานี่บ่ทันได้เคยถึง 100 นะคะ เพื่อนๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เลื่อนความเนาะ ที่แวะมาทักทาย กินข้าวเช้า ถือถ้วยจ่อไว้โลดเด้อ ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ หนูสิตักให้ รีบไปไสนะ <laughs> กะเพื่อนๆ ที่มาย้อนหลังกะย้านยาวไปเนาะค่ะ ย้านเพิ่นยาวไป เพราะว่ามีเพื่อนๆ เพิ่นมาให้กำลังใจย้อนหลังนำเนาะค่ะ อ่อมไก่บ้านก็จะพอเอาแล้วนะ เพราะว่าเติมถ่านลงไปแล้ว กำลังฟด สวัสดีค่ะ อ้ายไพบูลย์ ถ้วยพร้อม เบียร์พร้อม โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตักเสิร์ฟนะคะ อ่อมไก่ กินข้าวเช้านำกันค่ะ อ้ายไพบูลย์ มื้อนี้น้องได้อ่อมไก่ บ่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิป เมื่อวานนี้ก็ไปตลาดเบิดมื้อฮอดค่ำ คลิปหยังก็บ่ได้ลง ลงคลิปหนึ่งบ่ เมื่อวาน <laughs> มื้อนี้ก็เลยไลฟ์สดเอาเนาะค่ะ เฮ็ดกับข้าว สวัสดีครับคุณไพบูลย์ ดันดันค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่หรือความ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อ้ายไพบูลย์ที่ <laughs> เป็นสมาชิกช่องให้น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณมาลัยจากพี่ไพบูลย์ค่ะ เสี่ยสวนยาง ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อ ขอให้ได้ราคาดีๆ เนาะค่ะ เสี่ยสวนยางเพิ่น <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เบิ่งหนูเจ้าอันนั่นอ่อมไก่ อ่อมไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานแล้วพุ้นนะ อ่อมใส่ผักกาดดอก แล้วก็ดอกหอม อ่อมไก่บ้านตั้งแต่วันศุกร์พุ้นล่ะค่ะ เหลือจากต้ม <laughs> เหลือจากต้มก็จ่งไว้อ่อมพร้อมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอกบัตรจ้า ดันขึ้นสิยาดันลง อ่อมไก่สุกแล้ว ย่างไส้กรอกต่อนะคะ ไส้กรอก <laughs> ไส้กรอกนี่การของลูกสาวกับของแม่ ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้เนาะค่ะ ก็ต้องเฮ็ดหลายๆอย่าง เอาอ่อมไก่มาไว้เตานี่ <laughs> เอ้า ไม่ <laughs> แก้มเบียร์ แก้มเบียร์แต่เช้าแท้เนาะทางนั้น รู้สึกว่าเป็นตาม่วนแท้ อ๋อ วันหยุด โอ้ วันอาทิตย์ อ๋อ มีหน้าแล้วเพิ่นม่วนเนาะ รื่นเริงแน่วันหยุดเนาะค่ะ ไส้กรอกไฟแรง ไส้กรอกไฟแรง เตือนใจก็ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เพื่อนๆที่แวะมาเนาะ ก็ได้เกือบ 20 นาทีแล้ว ขอบคุณอ้ายไพบูลย์ ขอบคุณพี่ลื่นความทำงานก็ทำเต็มที่ กินก็กินแม่นค่ะ ยามทำงานเฮาก็ทำงาน ยามวันหยุดเฮาก็พักผ่อนเนาะค่ะ มีความสุข ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขพักผ่อนในวันหยุด ขอให้มีความสุขทุกๆ ท่านเนาะค่ะ เตือนใจก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อค่ะเพื่อนๆ โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ เตือนใจจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะมา มื้อหลังเตือนใจจะเฮ็ดกับข้าวเมนูใดก็ติดตามเอาเนาะค่ะ เตือนใจก็เวลามีเมนูเด็ดๆ เตือนใจก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆ เบิ่ง เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณอ้ายไพบูลย์ ขอบคุณเสี่ยสวนยางเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ขอให้ราคาดีๆ เนาะ ขอบคุณพี่ลื่นความที่มาแวะให้กำลังใจ วันหยุดก็ขอให้พักผ่อน ให้สนุกอย่างมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เพื่อนๆ ทุกๆ คน พี่ๆ แล้วก็น้องๆ เนาะค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณ 48 ดวงตาวันนี้ หวานๆ ดันๆ เนาะค่ะเนาะ เอาลงแล้ว พี่สาวออน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สาวออน หนู มันจะยาวไป หนูก็เลยว่าจะลง เอาทักทายกับพี่ออนก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้หนูได้เมนูอ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่หนูน่ะหม้อหนึ่ง อ่อมไก่บ้านเด้อค่ะพี่ออน ได้ผักสวนหนึ่งพอดี พุ้นน่ะ อ่อมไก่บ้านพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มื้อนี้หนูเฮ็ดอยู่สี่เมนู ข้าวเช้าหนูยังบ่ทันได้กิน หนูบ่มีเวลาลงคลิป หนูก็เลยไลฟ์สดเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นิคม สวัสดีค่ะพี่นิคม ทูจ้าทุกๆ ท่านจากพี่นิคมนะคะ หวานเจี๊ยบ ดันดันดัน ขอบคุณค่ะ หัวใจกอดๆ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ โอ้ รู้สึกว่าเพิ่นกะรู้สึกว่าดันดีเนาะค่ะมื้อนี้ 50 ดวงตาหวานๆ สุกแล้วก็พร้อมกินแล้วนะคะ ลูกชายหิวข้าวแล้ว เอาผักหลายบ่
ผักหยัง เอาเนื้อ
เอาเนื้อบ่
เอาผักนี่
จักแล้ว นึกว่ามัก พอบ่
เอาละ
บ่เอาน้ำตัว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นิคม แม่นค่ะ ผักเป็นไร่เลย ขอบคุณพี่นิคม ขอบคุณคุณ สวัสดีค่ะ คุณแชลม เตือนใจกำลังว่าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกๆ ท่านที่แวะมาเนาะค่ะ พี่นิคม ทักทายจากคุณแชลมค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ แต่ดวงตาก็ยังเยอะอยู่เนาะ อ่อมผักบ่ บ่แม่นอ่อมไก่ แม่นค่ะ อ่อมผักมื้อนี้ วันนี้อ่อมผัก แต่ว่าผักยุบลงแล้วก็เหลือบ่หลาย แต่ว่าส่วนมากก็มักกินผักเนาะค่ะ คาแต่ซักผ้าจ้า แม่นอยู่ค่ะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ เตือนใจก็เวียกหลายๆ บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเลย ก็เลยไลฟ์สดเนาะค่ะ ลงนี่ก็จะซักผ้าต่อคือกัน พี่เรือนจ้า ทักทายจากพี่นิคมนะคะ เอานี่บ่ อันนี้สุกแล้ว อันนี้เอาไว้ให้น้องกับยาย ยายบ่กินตอนนี้บ่ พี่บะ เอ้ย ขอบคุณอีโมจิจากคุณแชลมค่ะ แชลมทูจ้า ทักทายจากพี่นิคมนะคะ พี่ลืมความก็กราบสวัสดีคุณแชลม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ก็ว่าจะลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาเนาะค่ะ ว่าจะลงไลฟ์แล้วล่ะพี่ออน แล้วก็คุณแชลม แล้วก็พี่นิคมเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ เตือนใจก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเตือนใจก็จะทำกับข้าว บ่ฮู้ว่าจะเป็นเมนูหยังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมาย โบกไม้โบกมือได้เลย บอบอ บอบอ ไอ้ที่มานี่เมา โอ้ <laughs> ด้านนั้น <laughs> อ๋อ แม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ เตือนใจขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ โบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ
โอ้ย ถามว่าเอื้อย ร้านเอื้อยนี่เปิดอยู่บ่
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาย้อนหลังให้เตือนใจด้วยค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเพื่อนๆ
เบอร์ได้ล่ะ
บ๊ายบายค่ะ เกือบมาบ่ทันเนาะจ้า บ่เป็นหยังดอกค่ะ คุณแชลม ขอบคุณมากมายเนาะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
บ่แม่นสองเบอร์
บ๊ายบายรอบสองค่ะได้นี่ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ
บ่ คุณกลับอุบลก่อน